เช็กสถานะเราไม่ทิ้งกัน ขึ้นชื่อว่า ได้รับสิทธิ์ แต่บัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน แก้ง่ายๆไม่กี่ข้อ แต่หากยังไม่เรียบร้อย แนะให้ผูกพร้อมเพย์ หลังจากที่กระทรวงการคลัง เปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สามารถตรวจสอบสถานะการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท นำส่งข้อมูลเพิ่มเติม ยกเลิกการลงทะเบียน สละสิทธิ์การลงทะเบียน และสามารถเข้าแก้ไขข้อมูลการการรับเงินได้แล้วนั้น พบว่าผู้ลงทะเบียนบางส่วนเมื่อตรวจสอบสถานะการรับเงินแล้ว มีรูปภาพเครื่องหมายถูกสีเหลือง มีข้อความแจ้งว่า ท่านได้รับสิทธิ์ แต่บัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ท่านลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธี ข้อมูลการรับเงิน ทั้งนี้กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ แต่บัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ สามารถเข้าไปแก้ไขบัญชีให้ถูกต้องได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ปุ่มสีเหลือง หรือคลิกที่นี่ในเว็บไซต์ สอง ระบบจะเข้าสู่หน้าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน โดยกรอกข้อมูลดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด สาม คลิกเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ทั้งนี้เมื่อเข้าไปเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงินแล้ว จะขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธี ข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ซึ่งสามารถเข้าไปทำการแก้ไขบัญชีได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น หากยังไม่เรียบร้อย แนะนำให้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อความสะดวก หลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีก กระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบ และโอนเงินให้ทุกสัปดาห์ในวันอังคาร ไทยรัฐออนไลน์